เอาลงลงลง
ถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวเดี๋ยวดิถ่ายวิดีโอ
ลงลง ลง
เอา ตำรวจหยุด
ผมว่าแล้วไง
หยุด
โดนจนได้เลยเฮ้ย
นั่งนั่ง
นั่ง
นั่ง
คว่ำมือคว่ำหน้าคว่ำหน้าปืนโยนคว่ำ
นั่ง เฮ้ยหยุดอย่าทำ
เออ
ความลงเอามือออกมามือออกมา
นอนคว่ำมือมือไฟหลัง หยิบปืนมาเฮ้ย
ข้างหลังอ่ะเอามือออกมา
ลงไปเอาปืน โยนลงไปอ่ะ
ลนกุญแจ
คุณเจมือมา
ถือเนี่ย เฮ้ยบันไดบันได
เจอใช่ไหมปืนใช่ไหม
ปืนปืนบันไดเว้ยบันได
ปืนเล็ก
แปลงลูกเก้าเหรอ สามแปดศูนย์ครับ สามแปดศูนย์เหรอ
สามแปดศูนย์
นี่เห็นตาหน่อย
แล้วเอามาจากไหนปืน
ผมซื้อมาจากออนไลน์แล้วทีนี้ผมไม่มีเงินใช้ ผมไม่มีตังค์เลยตอนนี้ติดตัวสักบาทหนึ่งแล้วผมต้องจ่ายค่าบ้านผมก็เลยมาขายพี่เขาผมว่าขายแค่ราคาทุนที่ผมซื้อมา ผมไม่มีกำไรไม่ได้ผลิตไม่ได้ทำอะไรไม่เป็นเลย ผมซื้อมาออนไลน์แล้วทีนี้ผมไม่มีตังค์ใช้ผมไม่มีเงินในบัญชีสักบาทเลย
ขายเท่าไหร่เนี่ย
ผมขายให้พี่เขาไปหมื่นห้า
หมื่นห้า
ครับ
แล้วเอามาจากไหนปืนนี้
ก็เอาจากออนไลน์อีกทีนึงครับ
ออนไลน์
ครับ
ออนไลน์จากจากชื่ออะไร จำได้ไหม
มันเป็นมันเป็นชื่อเป็นรูปโปรไฟล์ปลอมอ่ะ เขาเรียกโปรไฟล์ที่ไม่มีหน้าครับ
อืม
แล้วผมก็ซื้อกลุ่มมาแล้วทีนี้ ผมซื้อมานานแล้ว ซื้อมานานแล้วไม่เคยใช้เลยเลย คือซื้อมานานแล้วทีนี้ผมไม่มีเงิน ไม่มีเงินจ่ายในบ้านเลยอ่ะ ไม่มีเงินจ่ายค่าบ้านนะผมก็เลยว่าตัดสินใจมาขาย
คืออย่างนี้คืออาวุธปืนนะเขารู้อยู่ว่า อาวุธปืนที่มีทะเบียนเนี่ย มันมีความผิดตามกฎหมายใช่ไหมครอบครองอาวุธปืนไม่มีทะเบียน โดยที่นายทะเบียนไม่รับอนุญาตนะครับมีโทษตามกฎหมายวันนี้พี่จับน้องในข้อหาที่หนึ่งครอบครองอาวุธปืน โดยมีรับอนุญาตนะ
พี่ผมขอร้องครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปทำบันทึกการจับกุมน้องแล้วเดี๋ยวพาตัวน้องไปส่งพนักงานสอบสวนในพื้นที่สน.บงกลุ่มนะ
ขอร้องพี่ช่วยผมด้วยครับ
แจ้งให้ใครทราบไม่ไม่ ตามกฎหมายพี่พี่จับก็คือจับ นะ